คนเกิดปีนักษัตริย์มะโรงปีมังกร เป็นนักษัตริย์พลังธาตุดิน เดือนกรกฎาคม 2568 เป็นเดือนมะแม พลังดินธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือน ส่งเสริมพลังธาตุคนปีมะโรง ทำให้เดือนนี้ คนปีมะโรงมีโอกาสที่ดีทางด้านการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างให้การสนับสนุน ได้ connection ใหม่ๆ มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนปีมะโรง ที่เกิดปีพ.ศ. 2543 2531 และพ.ศ. 2519 ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ มีโอกาสได้เริ่มต้นงาน มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานพิเศษ มีรายได้เสริม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนคนปีมะโรงรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานราบรื่น แต่อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น และต้องระวังคนรอบข้างนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ คนปีมะโรงในเดือนนี้ อยู่ในลักษณะทำคุณกับคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือเขา แต่ตัวเราต้องเดือดร้อน ด้านการงานมีงานมากขึ้น แต่งานที่ทำราบรื่นคล่องตัวดี หากค้าขายยอดขายดีขึ้น ดูแลงานด้านเอกสารให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดี มีรายได้เสริม และควรเก็บออมไว้บ้าง ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะโรงสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ เพื่อช่วยปรับสมดุลธาตุทำให้มีโอกาสที่ดีในด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น